สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ ยี่สิบสอง หัวข้อเรื่องกฎหมายสำหรับวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ การออกแบบระบบสุขาภิบาลในอาคาร เป็นงานของวิศวกรสิ่งแวดล้อมโดยตรง โดยในการออกแบบแต่ละครั้งต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติ การควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยกฎหมายจะเน้นให้สร้างอาคารที่มีความแข็งแรง มั่นคง และปลอดภัย และจะต้องมีงานทางด้านสิ่งแวดล้อมที่ครบถ้วน เช่น ระบบน้ำประปา ระบบน้ำเสีย ระบบดับเพลิง และระบบขยะมูลฝอยค่ะ
ระบบท่อประปาเป็นการเดินท่อแบบฝัง ท่อจะถูกเดินภายในผนังของอาคาร โดยท่อจะถูกวางอย่างเป็นระบบจากแหล่งจ่ายน้ำไปสู่อุปกรณ์ เพื่อส่งไปยังสุขภัณฑ์ทั้งหมดภายในอาคาร ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นท่อประปาภายในอาคารได้ สำหรับมาตรฐานขนาดท่อประปานะครับ หนึ่ง ท่อที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ควรมีความลึกหลังท่อเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร สอง ท่อที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ควรมีความลึกหลังท่อเท่ากับ ศูนย์จุดแปด เมตร และ สาม ท่อที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง สองร้อย มิลลิเมตร ขึ้นไป ควรมีความลึกหลังท่อเท่ากับ หนึ่ง เมตรครับ
และต่อไปนะคะขนาดของท่อน้ำเสียค่ะ ท่อน้ำเสีย เช่น ท่อจากอ่างล้างมือจะมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ท่อโสโครกจะมีขนาดประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว และท่ออากาศจะมีขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ และสำหรับน้ำเสียนะคะ ท่อน้ำเสียจะประกอบไปด้วย ท่อน้ำโสโครกค่ะ ท่อน้ำโสโครกเป็นท่อที่ใหญ่ที่สุดนะคะ และเป็นท่อที่มาจากชักโครกโดยตรง จะมีท่อเชื่อมคือท่ออากาศค่ะ ท่ออากาศจะเชื่อมเพื่อไม่ให้น้ำดันขึ้นไปบนท่อ และดันน้ำลงสู่ที่ระบายค่ะ และต่อไปนะคะ ท่อน้ำเสียคือท่อที่ได้จากอ่างล้างมือหรือกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นะคะ และท่อสุดท้ายค่ะ คือท่อห้องครัวและท่ออากาศจะไหลลงสู่ท่อน้ำเสีย เพื่อที่จะระบายออกและเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับมาตรฐานการวางท่อน้ำเสียแบบลอยนะคะ ท่อน้ำเสียแบบลอยจะประกอบด้วยท่อน้ำโสโครกและท่อน้ำเสีย โดยท่อน้ำโสโครกนะคะ จะอยู่วางระนาบด้านล่าง ส่วนท่อน้ำเสียจะอยู่วางถัดขึ้นไปค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีของท่อน้ำเสียแบบลอยนะคะ คือประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม และเมื่อมีการรั่วไหลทำให้ซ่อมแซมได้เร็วกว่าค่ะ ส่วนข้อเสียคือเมื่อมีจุดรั่วไหลนะคะ ของที่อยู่ข้างล่างอาจได้รับความเสียหาย เพราะว่าท่อไม่มีเพดานหรือผนังมากั้นค่ะ พวกเรากลุ่มที่ ยี่สิบสอง ขอขอบคุณค่ะ